ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาเริ่มปฏิบัติเนื่องในโสดาปฏิมริหรือว่าปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมริ <c oughs> การเจริญพปกรรมฐานนี้พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านเข้าถึงอริยมรรคอริยผลถ้าเราจะปฏิบัติกันแบบเลื่อนลอย ก็มีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขไม่จริงที่จะปฏิบัติปฏิบัติกันให้ถึงความสุขจริงๆก็จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเป็นเครื่องเข้าถึงจึงจะใช้ได้ในอันดับแรกนี้องค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการผลอันดับตนคือพระโสดาปฏิมรกหรือว่าพระโสดาปฏิผล หรือที่เราเรียกกันว่าพระโสดาบันก่อนที่ท่านั้าหลาจะปรึกษาอย่าศึกษาอย่างอื่นก็โปรดทราบว่าสำหรับพระโสดาบันนี้ละสังโยช์ได้สามประการคือหนึ่งสก,กายทิฐิตัวนี้มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตคิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นธรรมดาของชีวิตเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายให้คนได้และความตายนี่จะปรากฏขึ้นกับเราเมื่อไรก็ไม่แน่นอนนะักจะชี้ว่าตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน <c oughs> อย่างนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายแต่ถึงกระไรก็ดีเราก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไปได้นี่สำหรับข้อว่าสะกายทิฐิเรียนว่าร่างกายคือทันห้าไดเก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรานิยมเรียกกันว่าร่างกาย กระสุนดาบันมีชความรู้สึกคือว่ามีปัญญาเพียงเล็กน้อยรู้แค่ตายเท่านั้นยังไม่สามารถจะจำแนกแจกแยกร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ความรู้สึกของกาโสุนดาบันยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินทั้งหลายยังเป็นเราเป็นของเรา เป็นอนันว่าแต่ถ้าว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นของเรานี้ทั้งหมดเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่มีจิตที่เข้าจะเข้ามาสองครองหรือถ้าว่าเรายังไม่ตายจักฟันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องสลายตัวไปนี่ในข้อว่าสกายติฐิพระโสดาบันคิดได้เพียงเท่านี้ ยังไม่สามารถจะแยกกายทิ้งไปได้ทันทีทันใดองค์สม,ดมเด็จพระจอมไตรยจึงกล่าวว่าพระโสดาบันมีปัญญาเล็กน้อยนี่ก็ดีสองวิจิิจฉาพระโสดาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าคำสั่งก็ได้แก่ศีล คำสอนก็ได้เกิดจริยาอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมะเป็นความประพฤติดีประพฤติชอบศีลพระพุทธเจ้าสั่งให้ละหมายความว่าละตามสิทธิขาบทที่กำหนดไว้ให้คำสอนทรงแนะนำว่าจงทำอย่างนี้จะมีความสุข นี่ทั้งคำสั่งก็ดีทั้งคำสอนก็นดีพระโสดาบันมีความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรยัยคือเชื่อพระพุทธเจ้าในการเชื่อนี่ก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนไม่ใช่สัก์แต่ว่าเชื่อนี่สำหรับสังโยชน์ข้อที่สศมีรพตาปรามาารเพระอาศัยที่พระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ด้วยพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพระสงฆ์ว่าจงนำธรรมนี้ไปสอนพระสงฆ์ก็ไปสอนพสะสนาบัญใช้ปัญญาเล็กน้อยมีความเข้าใจดียินยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จระชินสีที่พระพุทธเจ้าทรงตัดมาและพระสงฆ์นำมาแสดง อาศัยมีศรัทธาในรัตนตรัยทั้งสามรายการนี้พระโสนาบันจึงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นอนุว่าพระโสดาบันถ้าเราจะไปพิจรารณากันจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรสำคัญมีสภาวะเหมือนชาวบ้านชั้นดีนั่นเองนี่เรามากล่าวกันถึงองค์ของพระโสนาบัน ท่านที่เป็นประโสดาบันจริงๆนะมีอารมณ์ใจคำว่าองค์นี้หมายความอารมณ์ที่ฝังอยู่ในใจอารมณ์ใจขางมระโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลห้าบริสุทธิ อันนี้ก็ตรงกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจิน์สีตัดว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีอาทิศีล์สำหรับกิเลสส่วนอื่นก็เห็นได้ว่าพระโสดาบันยังมีกิเลสทุกอย่างตามที่เรากล่าวกันคือโลภความโลภลุราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงแต่ว่ารักก็รัก อยากรวยก็อยากรวยโกรธก็โกรธหลงก็หลงแต่ไม่ลืมความตายคําที่ว่าหลงก็เพราะว่าพระโสนาบันยังต้องการความร่ํารวยด้วยสัมมาอาชีวะพระโสนาบันยังต้องการความสวยสดงดงามต้องการมีคู่ครองอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกาก็ดี ปัญญาของกุกก,ก,กุุตมิตรพรามก็ดีทั้งสองท่านนี้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีแต่ในที่สุดท่านก็แต่งงานมีเครื่องประดับประดาสวยงาม <c oughs> <c oughs> เว้นอันว่ากิเลสท,ที่เราต้องการกันในก,การครองคู่ระหว่างเพศพระโสดาบันยังมีและก็ยังมีครบถ้วนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ทําการเมรสุสมิฉาจา์ไม่ละเมิดความรักเขาบกคนอื่นโดยทําให้ผิดประเพณีหรือกฎหมายของบ้านเมืองเลือเป็นไปตามศีลทุกอย่างคือรักอยู่ในคู่ตัวผัวเมยียตามปกตินี่ขอบเคเขวาวม่โสนาบันเมียงเท่านี้นี่ความต้องการรวยด้วยสัมมาชีวะ พระโสดาบันยังประกอบอาชีพแต่ว่าไม่คดไม่โกงไม่ยื้ไม่แย่งใครเท่านั้นหามาได้ไม่จะร่ำรวยแสนจะร่ำรวยก็ได้มาด้วยการบริสุทธิ์ไม่คดไม่โกงเขาพระโสดาบันยังมีความโกรธให้โกรธนะโกรธได้แต่ว่าพระโสดาบันยังไม่่าใครเกรงว่าสิญจาขาด พระโสดาบันยังมีความหลงแต่หลงไม่เลยความตายยังมีความรู้สึก่ว่าต้องการชีวิตชีวิตก็เรามีอยู่ต้องการทําประโยชน์ให้เกิดขึ้นยังไงยังไงเราก็ตายแน่การที่จะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณากันจริงๆ ความเป็นวโสดาบันนีรู้สึกว่าไม่ยากสำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญเรื่องความตายนี้ก็ดีการควบคุมอารมณ์จิตให้ปราศจากความฟุ้งซ่านก็ดีควรจะทำเป็นปกติ <c oughs> ถ้าวันใดถ้าเราเผลอจากการควบคุมอารมณ์จิตให้ระงรับจากการพุ่งสัน้นคนดีวันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดีก็จงบระน,นามตนเองว่าเรานี่เลวเต็มทีแล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระบพิตแก้วสอนตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านหงหลายจะพิจารณาเห็นได้ว่าคนทุกกระสัตรทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่างดัง <c oughs> นั้นเรื่องความตายนี้ไม่จำเป็นต้องศึกษาละเอียดเห็นกันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ลืมคิดว่าตัวเองจะตาย เคยไปในงานศพของชาวบ,บ้านแต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ,บ้านที่เขาตายกันนี่เราประหมายกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีี์สีนี่ทรงแนะนำว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายนี่เป็นความคิดผิด เรื่องความนึกถึงการน,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี้เป็นความดีเป็นปัจจัยสําคัญให้เข้าถึงความเป็นประสดาบันไดง่าย <c oughs> จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็มีความเคารพในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน นั่นก็คือเปสการีทิดาเปสการีทิดานี่เธออยู่ที่เมืองอารวีวันหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีทรงสเสด็จทับสําราณอิริยาบทอยู่ในเวคันธกุนดีมหาวิหาร <c oughs> ในตอนเชา้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสเสด็จไปแต่พระองค์เดียวไม่มีใครติดตาม ไปสู่เขตของเมืองอาราวีองค์สมเ็จพระจนสีถือต่อไม้เป็นธรรม,มาทิปะทับประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านในฟังข่าวเข้าก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านำพัตตาหารมาถวายขณะน,นั้นเปสการีพิดาคือลูกสาวของนายช่างหกเปสการีแปลวันช่างหกพิดดาแปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับเขาเหมือนกันเมื่อเข้าไปแล้วถวายแด่อาหารในองค์สมเด็จพระพุทธกัลเสร็จหลังจากนั้นพระพูดทพระผูะ้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเทศทรงเทศแบบสั้นๆว่าท่านหลายจงอย่าประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่ดําหนดเวลาการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายท่านหลายจมประกอบกรรมแต่ความดีเข้าไว้แต่ใครสร้างความชั่วตายแล้วจะไปสัวไายภมูมินรกเป็นต้นเกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความลำบาก แลบวคนใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่จงอย่าหาเวลาว่าวันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าเดือนโน้นเราจึงจะตายคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายแล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมภาระคภบ องค์สมเด็จพระนราบศบเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระมหามุนีก็สเสด็จกลับเวลาที่พระพุทธเจ้ากลับปรากฏว่าชาวบ้านก็กลับบรรดาชาวบ้านทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วเทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วยคือไม่ตามพระพุทธเจ้าไป เมื่ไม่ไตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากับีิหารคือชาวบ้านไม่สนใจแต่ว่าสาวน้อยกรอยใจคือเปสการีธิดาเธอสนใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุทุกวันทุกคืนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชชฐตว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายดวงจันทร์ พระสุรเสียงองค์สมเด็จพระพเกวันก็แจ่มใสไพเราะลีลายการสแสดงวัฏธมร,รมเทศนาก็น่าฟังเป็นที่ชื่นใจเธอจำไม่ได้เสมอว่าองค์สมเด็จพระบร,รมศาสดาพระองค์ทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่าน,นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ และเธอก็ทําความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําการแนะนําในคราวนั้นก็มีศินห้าเป็นสําคัญเธอนึกถ,ถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นมรณนเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธเธอนึกถ,ถึงความตายเป็นอารมณ์จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกรรมทำกุศลสร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตชื่อว่ามีจิตเข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใสวันทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมองคิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อ จากวันหนึ่งพ่อก็ดีเราก็ดีก็จะต้องตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดีเวลาเป็นผีก็ควรจะเป็นผีดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีนยอาบายภูมิเธอ,อคิดอย่างนี้จนเป็นอัคคตารมทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทุกวันคิดถึง พระสุรเสียงในองค์สมเด็จพระสู้มีพระภาเจ้าทรงตรัสขึ้นใจจับใจเป็นเอกคตารมเวลานั้นวันที่พระพุทธเจา้าทรงเทศครั้งแรกเธอมีอายุได้ติดสามปีต่อมาเมื่อเธออายุย่างก็สิบกปีองค์สมเด็จพรจิจนสีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลาเช้ามืดเห็นนางตกอยู่ในข่ายพระญาณก็ตกใจ ว่าน,นี้เรื่องอะไรก็ทรงทราบโดยอำนาจพยา,ยานว่าในตอนสายวันนี้คุณสตรีคนนี้จะต้องถึงก่ความตายด้วยปฏิเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกไกเชษจ,จึงได้ดพิจารณาว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะมีคติแน่นอนไหมองค์สมเด็จไระจอมไตรทรสงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอน คำว่าคติประการไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าท่าแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติไม่เกิดเป็นสนัว์นกไม่เกิดเป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายสัตว์เดชานต้องเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือพรมปานิพันธ์อย่างนี้ชื่อว่ามีคติแน่นอนองค์สมเด็จไปจินวรจึงได้คิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอเธอมีก็จะมีคติแน่นอนไหมก็สงสัยว่า ถ้าทรงช่วยจะมีคติแน่นอนและพิจารณาต่อไปว่าจะช่วยเธออยังไงจึงจะมีคติแน่นอนองค์สมเด็จพระคนินาวทินวอนก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบเราให้สาธุการรับรองพอจบคาถาสี่ข้อเธอก็จะเป็นลุกโสดาบันการตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่อยู่อันเป็นบรมสุขยันนั่นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้้มีพระพาเจ้าไม่ชวนใครไปองค์เดียวไปนั่งอยู่ในที่เดิมหลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้าขอเล่าลัดลัดกินดาของลูกสาวขอนายช่างหกทำงานเสร็จตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนองค์สมเด็จพระจินวรจึงได้ทรง มองดูหน้าเธอเมื่อตาสบกันเธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันต้องการให้เข้าไปใกล้เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จไปจอมไใจจึงได้ถามกระถาถามปัญหาสี่ข้อว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะ องทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบระเ้าค่ะทรงถามว่าเธอทราบหรือก็ตอบว่าไม่ทราบไปเ้าค่ะปัญหาสี่ข้อนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าเธอมาจากไหนนางตอบว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามว่ามาก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบข้อที่สองถามว่าเพอไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม่อมฉันก็ไม่ทราบ ท่าน,นถามว่าไม่ทราบหรือเธอตอบว่อทราบว่ายังไงไงก็ตายแน่ไปเจ้าคาะแล้วท่านพระองค์พูดทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเพราะราะว่าจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยงก็ไม่ทราบไปเจ้าคาะและไม่ทราบอาการตายยังไงไงก็ตายแน่พระพุทธเจ้าก็รับรองในสาธุก,การ พียงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทําให้เธอเป็นประโสดาบันแต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงประสดาปฏิมากอยู่แล้วอือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตในข้อว่าสก,กายาติฐิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องตน้น ก็ดีสองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพนบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวันจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกก็ดีสามองค์นางปฏิบัตินึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนนองค์สมเด็จพระชินวรสรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ข้อ 4, ที่สี่ทำใดที่องค์สมเด็จพระรรมสามิตรมีสินห้าเป็นต้นที่องค์สมเด็จปทศพลทรงสอนไว้เธอจำได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่างอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เชื่อว่าเธอเป็นประสูดาปฏิมรักแล้วแต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงต่อมาเมื่อองค์สมเด็จประสัมมาสมุทธเจ้าทรงสเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่ง เธอมีความมั่นคงในความรู้สึกจิตก็มีความมั่นในคุณพระรัตนตรยัยมั่นในความไม่ตายคิดในความตายคิดว่าจะตายเมื่อไรก็เชิญมันตายแน่มั่นในศีลนิทอน,นักษาแล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในละมันในพระธรรมคำสั่งสอนอย่างน้ลาวันดาทานังหลาย องสมเนตไปจินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประโสดาบันเป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้วเท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบัน ท่านนั้นหลายมีความรู้สึกไม่ยากไหมแต่ยากก็ค่อยคิดค่อยทำไปดูตัวอย่างเปสการีที่ดาเป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านยิงกล่าวว่าเธอเป็นปะโสดาบันย้อนหลังไปสักนิดเธอนไม่ถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็ต่อไปเธอนึกถึงวงพักขององค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศัสชนาคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้านึกถึงว่าพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาเป็นเอกขัตตารมอารมณ์ทรงตัวแล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสพระสทธรรมเทศนา,าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมีปฏิบัติศินโดยเคร่งครัดเป็นตน้นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพล ยอมรับนับถือว,ว่าเธอเป็นพระโสดาบันเข้าใจว่าท่านหลายผู้รับฟังรับคำสอนคงจะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรในตอนนี้เป็นของไม่หนักและก็ยังเป็นของไม่ยากสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทสําหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็แล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ จะนั่งก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้จะนอนก็นได้ให้จิตใจทรงอารมณ์ตามคําสั่งและคําสอนที่กล่าวมาแล้วตอนต้นจนอาวาสานชอบใจตรงนั้นทนทํทตรงนั้นให้คงตัวและผลที่ท่านหลายจะพึงได้นั่นก็คือความเป็นประสูตดาบันแล้วต่อที่นี้ไปข้ามรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามทรงอารมณ์ว่าตั้งไว้ในความดีตามอติยาสายจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านพึงปรารถนาก็วันนี้มีบุญดีๆมาฝากนะครับแนะนำอันนี้ส่งสูงมากครับทำบุญกับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับทั้งพระสงฆ์ทั้งคนธรรมดาที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดเขาว,วงถ้ำนาลายนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับเราก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ ค่าอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับอันนี้ส่งใหญ่มากครับแล้วก็สร้างกุฏิพระด้วยแล้วถ้าคุณผู้ฟังชอบนะครับ <S <S ก็อย่าลืมดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์กับคนที่คุณรักไปฟังด้วยนะครับธรรมะดีๆอย่างนี้ครับ๊ายราย b y